หัวครับ
ค่าเข้าคนละ สี่สิบหยวนค่ะ เมืองต้าถงนี่มีที่เที่ยวเยอะนะคะ แต่ว่าคนไทยยังไม่ค่อยมากัน ยังไม่ popular แต่มาแล้วดีนะคะเนี่ย
เดี๋ยวให้ดูภาพนะครับ
这个这个楼应该建筑的道路啊，这一层楼一层本身那上
上面
化到三千无我无人清净，
无我无人清净，
最后画画，佛法无边，无边十方，无边十方。
มังกร มังกร ขึ้นบนท้องฟ้า
อ่า มันเป็นเพดาน ฝ้าเพดาน เสาเป็นไม้นะคะ เนี่ยเสาเป็นไม้ต้นใหญ่มากเลย ดู
哎，纯手画的，我一个壁画，一块壁画，画起画起画起来，画一辈子。
พามาชมข้างในครับ มาดูข้างนอกต่อนะครับ
ตอนอากาศเย็นมากๆเลยค่ะ แดดจัดขนาดนี้แต่ว่าหนาวมาก เออ
ในช่อง aniruth soongsuwan นะครับ
จมูกแดงไปหมด
เป็นช่องของ จริงๆเป็นศิลปินเนี่ยแต่จริงๆผมแต่งเพลงก็ความสุขนะ ไม่ได้เพลงเอามาขาย
นี่หอระฆังกับหอกลอง
เออ แล้วเที่ยวเงี้ยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวพาเดินชมรอบๆนะครับ นี่
ต้นสนมีลูกเต็มไปหมดเลยสวยนะคะ
นี่เสียงผู้หญิงคนเนี้ย หน้าตาอย่างเงี้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้อยู่ที
ดูลูกสนสวยจัง
่
ออกเต็มต้นเลย
ที่ไหนนะครับ
วัดซานหัวต้าถงค่ะ
วัดซันหัวท่าถงครับ มาชมบรรยากาศรอบๆครับ ติดลบอยู่ เชื่อไหมเมื่อเช้าติดลบเก้าองศานะ
ตอนนี้ไม่รู้ลบเท่าไหร่แล้ว
ตอนเนี้ยประมาณลบสี่
หนาว
ให้ดูบรรยากาศ
ดูแสงกำลังสวยค่ะ
บรรยากาศรอบๆครับ คือถ้าเพื่อนมาเองนะ เพื่อนต้องเสียเงิน สี่สิบ หยวน ไม่รวมค่าเครื่องบินนี่เป็นค่าเข้ามานะครับ เออ แต่เดี๋ยวให้ดูเจ้าแม่สวยมาก
เจ้าแม่กวนอิมค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้หนาวมากเลย
คือ คือสวยอะเพื่อน สวย สวยจริงๆ ผมให้ดูอาคารนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนไหว้เจ้าแม่กันครับ อ่ะ
อยากขึ้นเลยจังเลยแต่ว่าไม่อนุญาตให้ขึ้นนะคะ
ครับ ขอให้เพื่อนเฮงๆปังๆนะครับ เห็นไหมครับ เจ้าแม่สวยมากเลยนะครับ ก็มาไลฟ์เปิดกล้องให้เพื่อนดู เดี๋ยวไปด้านโน้นต่อครับ เจ้าแม่อีกรูปนึงก็สวยเหมือนกันครับ ติดลบสี่องศาทรมาน ถุงมือไม่อยู่ หนาวจริง
มือแข็ง คือพูดเป็นไอเลยอะ ควันออกปากเลย
สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คือเมืองจีนเนี่ยผมบอกให้นะ เดี๋ยวผมค่อยทำคลิปแนะนำนะครับ ผมมาโดยใช้นั่งรถเมล์เอานะ ไม่ได้
ค่าโรงแรมก็ถูกมาก ห้องใหญ่ด้วย
นั่งรถเมล์มี บาทสิบห้านี่แค่หยวนเดียวเอง
แล้วเมืองนี้แปลกมากเลยทั่วไปจะสองหยวน
ปกติมันสองหยวนนะ
ที่นี่หยวนเดียว
เดี๋ยวดูเจ้าแม่อีกที่นะสวยมากครับเลยอยากให้เพื่อนดูนะครับ มาชมเจ้าแม่กันใครอธิษฐานให้รวยๆปังๆนะครับ
อันนี้ 颜真卿书，颜真卿写的นะคะ 是不是我也不知道，真不假。ช้างก็น่ารัก นี่ไหว้แบบคนจีน นี่
ก็บรรยากาศรอบๆครับ
ดูดูที่ผนังอะ ต้นไม้เงาต้นไม้สะท้อนไปที่ผนังสวย
เอาละเว้ย เด็กตรงข้ามเด็กเกิดขึ้นแล้ว เดี๋ยวออกแล้วครับ เดี๋ยวออกไปข้างนอกแล้ว เดี๋ยวปิดกล้องแล้วไปเปิดกล้องอีกทีที่ เอ่อ อีกจุดหนึ่งนะครับ ต้องเดินอีกไกลนะครับ ขอบคุณมากครับเพื่อนๆที่มา เพื่อน นี่นี่
สวัสดีค่ะ ลมเย็นมากๆ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมไปให้ดูทวารทั้งสี่เสร็จก็ปิดกล้องนะครับ จตุรบาลตรงนี้ก็มีพระอีกพระประธานมั้ง เดี๋ยวพาไปดูพระประธานนะครับ อย่าเพิ่งรีบออกไปเพื่อน ผมรีบเดินสุดชีวิตละ แต่ว่าแต่ละจุดมันเดินไกล เดี๋ยวดูพระประธานก่อนนะครับ แล้วก็ พอดีเขาไม่ว่าเรารายได้ไง
มีเทพ เทพสี่องค์
ไม่ไม่ตรงนี้ก่อน
อ๋อ นี่ก็สวยมากเลยนะคะ
อ่าผมเปิดให้ดูนะครับ
ลองเข้าไปชมด้านในกัน
งดงามไหมครับผมว่าสวยนะ ก็จบไลฟ์แค่นี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับเพื่อนครับ ไป
你这个不小就不在呀，这年一把手弄那么大，我拉拉。
นี่ เดี๋ยวจะปิดที่ตรงจตุรเทพ มีเล่นกีตาร์ด้วย <laughs> ให้ดูนะครับ ให้ชม เห็นไหมเล่นกีตาร์ด้วยเห็นไหม <laughs>
อ๋อข้างหลังพินค่ะพิน
เห็นไหมเทพเจ้าใส่นิ้วโอเคด้วยนะ อ่ะ อยากเข้ากล้องอยากให้เข้า อ่ะ เข้าไปเดิน